ได้ยัง หน้าปลาไหมวันเนี้ย มันเวลามันขาดไปครึ่งวันแล้วอ่ะ เหลือประมาณสักสองสามชั่วโมงอ่ะ ผมลงไม่เห็นแล้ว ถ้าวันนี้มาไม่เห็นเนี่ยผมมากลางวันแล้วไม่เห็นแล้ว
ได้จากโตแล้วครับเนี่ย
อืมกูที่ปอฮะตัวทุกขยะตัวนอกกูที่ใช้ฮะ ไอ้เจ้าอยู่ที่อยู่ที่กูต้องจ้องจ้อติดช้าดิ อยู่ที่ตัวนู้นตัวนี้มันน่าติดช้าดิ เออแต่คุณไม่จะทำได้อยู่ที่ห้อง อยู่ที่ห้อง
ได้จากโตแล้วติด ได้จากโตแล้ววะ
ไม่แค่สองตัวนะอันเด็ดนะ นี่
สิ่งเดียว
บัดดิวเบ็ดติวเนี่ยได้สองแค่สองตัว
ปลาอย่างปลาตะเพียน
ปลาเพียนน้อย ปลาเพียน รุ่น สามนิ้ว
โอ้
นี่บ่บ่ บ่เอาเลยอะมึงเนี่ย
โอ้คนไรอ่ะ ไหนคุณนะ
ขึ้นจังแล้วฝันใหญ่นะ
ตะมวนได้เหรอ <laughs> คนไล่เป็นตะมวนแท้ในหัว ทางนั้นบ่มีคนเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้
เออ
โอ้
โดน โดนโดนกินแค่นึง
โอ้ ย
บอกว่าไปว่าถึงว่า
บ่เอาอันนั้นมาที่อัน ไอ้ที่ตากอ่ะ
บ่มี
เดี๋ยวมันก็มาอีก
โอ้มัน โอ้ยากลิป่านี่พาฝูงนี่ลิ ปล่อยมันลงไปอ่ะ
ฮะหาพุงดิ
เออหาฝูงนี่ลิ
มันเลี้ยงบ่เลี้ยงแต่ไกลเด้
คือบ่ย่างเร็วค่ะนะ
ข้าเฮ็ดอันนี้ใส่นี่อยู่เนาะ
โอ้ ลมอยู่นี่
โอ้แต่เสียดายนะ
เสียดายตัวใหญ่อยู่
เกือบสามนิ้ว เอ๊ะแต่มันมันมันตัวใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่อยู่ โดนกิน
อืม แล้ว แล้วเอาไว้ที่คันนึงดิ อันตะนงก็มาที่นั่นมั้ยเนี่ย โอ้ <laughs> ถามข่าวถามข่าวกันนะ พอได้เจอหน้าโดนอ่ะ